ช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ ถ้าไม่กดผู้หญิงคนนี้จะตกลาวาภายใน สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ผู้หญิงคนนี้รอดแล้วนะครับทุกคน ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องดรีมคุงด้วยนะครับผม
โอเคผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมดรีมคุงนะครับผมวันนี้ผมมาเล่นเกม Minecraft กับบอยการแล้วก็น้องไม้นะครับผมเย่
เย้
ก็วันนี้นะครับผมเราเล่นเอาชีวิตรอดกันเว้ยแต่ทุกคนฟังก่อนทุกคนคือพวกผมสี่คนเนี่ยคือเจอสิ่งที่แบบว่า
เต้น ฮะ
Minecraft มันไม่เคยมีนั่นก็คือ
เออ
นั่นแหละครับ
บล็อก Nether
<laughs> นั่นแหละครับมันคืออะไรไม่รู้เว้ยทุกคนแต่คือแบบปกติถ้าเป็นบล็อก
โอ้อะไรวะ
Nether อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะธรรมดาถูกไหมแต่มันแปลกตรงที่ว่า
อืม
ปกติเนี่ย
พี่ดิมเข้าไปเลย
ประตู Nether มันจะเป็น obsidian ถูกป่ะแต่นี่มันเป็น
ไปเลย ไป
soul sand เว้ยทุกคนก็เดี๋ยวผม
ใช่
ไปสิ
จะลองอาสาเข้าไปก่อนแล้วพวกมึงตามกูมาด้วยนะโอเคไหมทุกคน
โอเคโอเค
ได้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 
เดี๋ยวไปก่อนละกันโอเคก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ไปดูกันเลยผมไปละ
อะไร
เฮ้ย
วู้ฮู้ เฮ้ยที่ไหนวะ
ที่นี่อยู่ไหนเนี่ย
เอ้า กับเอ้ยบอยอะ บอย
เอาไอ้บอยหาย
เอ้า
บอยไปแล้ว
ออกมาสักทีมึงนี่โอ้ยที่ที่ไหนวะเนี่ย แม่งเอ้ย
หาหาอะไรกินในตัวแป๊บหิว
ไม่น่ามาตรงนี้เลยวะทุกคนออกมาออกมา
เอา ไม้มานี่
ออกมานี่เร็วๆเร็วๆทุกคนออกมา
ไม้เอาไว้ไม้
เดี๋ยวโดนอ่ะ
มายิงไม่ง
เอออะไร
ออกมาออกมาออกมาก่อน
อะไรวะ
มามา
ที่นี่ที่ไหนวะ
เออ
แปลกเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้าแล้วกลับยังไงอะ
อาชิบหายเลยเหี้ย
อ๋อ กลับไงเนี่ย
โอ้โห
อะไรนะ
บล็อก bedrock
โอ
แล้วแล้ว
อีก้
โอ้
แล้วนี่อะไรเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
อุ๊ย
เฮ้ยนี่กล่องอะไรอะ
เฮ้ยอย่า
เฮ้ยกล่องปืน
ต่ออะไรอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยอย่าไปแตะอย่าไปเอ้ยอย่ามันกับ
ราคาน่าจะ
เฮ้ย
ดักเปล่าอย่าเพิ่งอย่าอย่าอย่าไปหยิบหยิบ
โอ
เอ้า
หยิบอย่าไปหยิบห้ยิบ
ยน้ำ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 
ทำไมวะ ทำไมอะ
เผื่อเป็นกับดักนะเว้ยเผื่อเป็นกับดัก
มันจะมีกับดักอะไรวะเพื่อนไหนดูรอบๆมีไหม
โอ้ น้ำน้ำน้ำมาขอน้ำขอน้ำ
มีไหม
อืม
โอเค
หยิบด้วยแล้วกัน
เออหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลยไม่น่ามีอะไรละ
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เฮ้ยมีระเบิดด้วยว่ะ โคตร
อืม
เอากล่องสีดำละกัน
เจ๋ง ทุกคน
ของเตรียมพร้อมเลยหมดหรือยัง
ของกากาของกากากูเก็บไว้ในกล่องละ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนโอ้โหโคตรดี
ใช่อย่าลืมกดไลค์ด้วย
กดโอ้โหนี่ไม่ต้องมีอะไรแล้วเนี่ยใส่ชุดเกราะเลยเกราะเหล็กไม่ต้องเอาละ สุดยอดปลาบปลื้ม
อืม
โอ้โห
มาก บอกเลยทุกคน โอ้โหดาบไม่ต้องมีแล้ว
โอ้โหปืน
นี่ปืนพร้อมเลยเอามาทำอะไรไม่รู้เนี่ย
ยอดจริง
ไม่แต่เขาเอามาทำอะไรวะเออพูดถึงเอามาทำอะไรวะงงเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ นั่นดิ
เอามายิงเอามายิงพี่ดิม
โอ้
เอาอย่างนี้นะ
อย่ายิงมึงอย่าเล่นได้ไหมตอนนี้เข้าใจปะนี่คือแบบกูกำลัง
เฮ้ยระเบิด
เอาเหรอ
จริงจังอยู่นะเว้ยเพื่อน
ระเบิด
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิด
เอามาเอามา
อะไรอ่ะ
ระเบิด
ระเบิดอะไร ทำเอ้ยอย่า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 เพิ่งเล่นก่อนได้ไหมทุกคนนี่นี่อัดคลิปอยู่นะเนี่ยโอ้โหทุกคน
เอาเมื่อกี้ อ๋อโอเค
เอาเหรอ
อันนี้คือเร็วนะ
แล้วแล้วถือโล่แล้วจะถือโล่กันอีกนานไหม
เก็บเก็บก่อนก็ได้ ถือ
ไม่กู
อะไรไฟ
ตามไฟ
โยนทิ้งไปละ
โดนโหลด
โอ้โหมันมืดมากทุกคนมาตามไฟ เร็วๆๆเอาบอยมึงไปไหนอะ
มีไฟด้วยโอ้โห
เอ้ยไฟ
เฮ้ย
ไฟอยู่วันอุ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอะ
ตัวอะไรอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรทุกคนแป๊บนึง
ตัวอะไรอ่ะ
เนี่ย Siren Head อ่ะ
ปาระเบิดไปก่อน ใช่เหรอ ปาระเบิดไปแล้วระวังระวัง
เฮ้ยไม่ใช่เฮด
จิ๋ว
เอ้ย
หืม
โอ้ย
เฮ้ย Siren Head โอ้โห แม่งมาเป็น
เฮ้ย
Enderman เลย
กูว่าไม่ใช่ว่ะมันเตี้ยเกินนะเว้ยหมดยัง
เออถ้าเป็นลูกสมุนนะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้แล้วใคร
โอ้โหเดี๋ยว
ลูกสมุนมันแน่ๆเลย
วางด้วยเหรอ
มันให้ตาม redstone torch ไปเหรอวะ
ใช่อุ้ย
อุ้ย
โอ้ทุกคนคลิปนี้แม่งโคตรแบบว่า
อุ้ยปาระเบิด
epic มาก Amazing มากทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะทุกคน
โอ้โห
เอออย่าลืมกด
อะไรวะเนี่ย ทุกคนไปไปขึ้นขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ยอย่าเพิ่งเล่นบอกว่าอย่า
เอ้ย
อุ้ย
เพิ่งเล่นเข้าใจไหมเนี่ย
เอออยู่
งุนหงิดแล้วนะ
เฮ้ย
ซื่อๆอยู่
มา
เดี๋ยวกูทับแบร์เลยนะ
ซื่อ
กำลังงงอยู่เนี่ยมันคืออะไรวะเนี่ยทุกคนดูดิ
เออ
ๆเฮ้ย
โอเคมาละไปทุกคนไปข้างหน้าเลย
ไปสิ
อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไร
เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยตัวอะไรเฮ้ย
เอ้ย
โอ้ย
โอ้โหมาเป็นฝูงโอ้โห
โอ้ดิ
เฮ้ยมาช่วยกูเลย
ดีม
โอ้ยโอ้โห
เฮ้ย
อุ้ยเลย นี่อะไร
บอมเอยอุ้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 ยเหี้ย
โอ้ โอ้
โอ้ย
ระเบิดระเบิดใครโอ้โห
เก็บเหี้ย
เฮ้ย ตัวอะไรวะ มันจริงๆให้หมดก่อน
Siren Head นะ
ลูกกระเนสเหรอ
ไม่ Siren Head มันตัวเล็กเกินไปปะวะ
มินิไงมันแบบเวอร์ชันมินิ
ตอนเราเจอมันเจอตัวใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอตอนเราเอาคลิปอ่ะ
เออ เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
ตัวใหญ่สมสมจริงละอันนี้สมจริงละ
โอ้ย
ไง
โอ้โหไม่รู้สมุนอีกเอาไงดีวะทุกคน
เต็มแล้ว ปาระเบิดไปก่อนฟิว
อ่าทุกคนรวมกันปาระเบิดไปก่อน
อุ้ย
อุ้ยตายเลยอ่ะ ดีแล้วปาระเบิดไปจะได้ไม่ต้องเปลืองอะไรมาก
อุ้ยแต่ แต่ตัวนาว
ปาระเบิดไป
มาเร็วมาเร็ว
ไปไปลุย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 
เออ เอาใส่เลยใส่นี้ไปเลย
เขาอาจจะเป็นเขาอาจจะเป็นมิตรก็ได้
อุ้ย มิดผ้ามึงนี่เพื่อน
เนาะ
มีมีก็มาเนี่ยมีก็มาแล้ว
โอ้โห
มิจฉาชีพ
โหล
มิจฉาชีพ
ไม่ใช่
โอ้โหอึดด้วยอึดด้วยบอกเลยตัวนี้อึดด้วย
โอ้โหโอ้โห
แม็กหมดอีก
มันจะตายไหมน่ะยิงไม่โดนสักนัดเลย
เอาเลยทุกคน อ๋อทุกคน
เออ
เราลืมไปเลยว่าเราข้ามมิติมานี่มันโลกของ Siren Head นี่หว่า
อ๋อเหรอ
อ้าว
ไม่รู้เลยเนี่ย
โหกูได้คลิปลงแล้วล้านวิวแน่คลิปนี้
ไม่บอก
ยิงยิงยิงมันยิงมันเยอะมันลอยแล้วมันลอยไปแล้ว
โอ้ เฮ้ยไปให้มันลงมาก่อนให้มันลงมาก่อนให้มันลงมาก่อน
มันกลับดาวมันแล้ว
อย่าเพิ่งยิงมันจะยิงมันไปไหนโอ้โห น่ากลัวมาก
ลงมาสิ ลงมา
มันกลับดาวของมันแล้ว
มานี่
ลงมา
มานี่
ไอ้บอยมึงไหวป่ะเพื่อน โอ้ยบอยอยู่ป่ะบอยตายแล้วไม่นะ
ยิงอยู่ยิงอยู่เพื่อน
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปล่างมันลงมาก่อนนะ
โอ้ย
ยิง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 
ยิงมันเลยยิงมันเลยเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไป
ยิงยิงยิง
มาเหอะ
อืมอืมไม่ลงมามันไม่ลงมาว่ะ
มันไม่ลง
นี่แต่มันน่ากลัวมากเลยนะดูดิ
เออ
Siren Head มีปืนมันยิงกูได้
ฮะ นั่นมันปืนกันเองหรือเปล่าเพื่อน
นี่มานี่
เอาเอา
เฮ้ยจะเช้าเลยเว้ยแสดงว่าถ้าเราฆ่า Siren Head เว้ยมันจะเช้าเว้ยเอ้า
เดินจากล่างออกมาใช่โอเคมากเลย
กูเพิ่งพูดไปหยกๆถ้าเราฆ่า Siren Head มันจะเช้าอะไรครับเนี่ย
มันไม่ทำอะไรแล้วเว้ยเชื่อกูดิ
แน่ใจนั่นไง
อุ้ย
นั่นไงไม่ทำภาพ
อืม นี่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 
ยิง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 
เนี่ย
โอ้ยใครยิงกูเนี่ย
ดีที่ยิงพี่ไอ้เขาเด้อ
Siren Head มีปืนเพื่อน
เฮ้ยมันจะตกน้ำแล้วถ้าเราตกน้ำไม่รู้นะ ไม่รู้นะตกน้ำเราเราจะไปยังไงอะยิงมันกันมหาสมุทรเหรอ
เออ เออเออมันลอยแล้วมันลอยไปดูแล้ว
อืมมึงก็ยังจะยิง
กลางกลาง
ปืนระยะใกล้ยิงไม่ได้อะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาดิบอยเอาดิเพื่อน
แตก ฮัลโหล
เอ้า
เอาอยู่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 
กลับไปแล้ว
อ๋อมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
ไหนไหน
ข้างหลังพวกมึงอะโอ้ยพวกโง่
อ๋อเหรอ
ข้างหลังข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ยิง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 
มันจะยิงกูทำมึงอะเพื่อน เฮ้ย
โอ้มันลงมันลงไปไหนแล้วน่ะมันลงน้ำมันลงน้ำ
อะไรอะไร
ยิงยิงมัน
เซเฮเล่นน้ำ
มันตายง่ายจังวะ
โอ้ตะคิวตะคิวโอ้ อืม
เอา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 
หมด
เราทำอะไรกัน
ไอ้ยิงยิง
ยิงตรงนี้ก็ได้
ยิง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 มันยิงมัน
มันตายยากมากเลยว่ะ
เซเฮเล่นน้ำ
เออ
ตายยากมาก โอ้
กระสุนจะหมดแล้วเนี่ย
เอาเอามันกลับขึ้นฝั่งเถอะ
โอ้ย จะเอามันกลับขึ้นฝั่งยังไงก็บอกว่าอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงพวกมึงก็ยังจะยิงสุดยอด
เออ
โอ้ย
เฮ้ยหน้าซ้ายมีฝั่ง
เออยิงมันขึ้นฝั่งยิงมันขึ้นฝั่ง
เฮ้ย ดิมดิมเจอปลาพยูนดิม
ว่าไงเพื่อน ฮะ
ยิงปลาพยูนข้างหน้ามึงอะข้างหน้ามึงอะปลาพยูนอะ
อ๋ออ๋อปลาพยูนนั่นนะปลาพยูน
อ่ะ
นั่นมันไม้นั่นมันไม้
อ่ะแลบลิ้นเหรอแม่เอ้ยเอ้ย
ยิงปลายิงยิงปลาพยุน
มึงยิงมันก่อนเอาให้มันมันจะได้จบๆมันจะได้ตอนเช้าสักทีโอ้ย
ห้า
มันมัน
เฮ้ยด้านหน้า
ยิงยิงยิง
ตายยากจังวะ
มีเกาะด้านหน้ามีเกาะ
ยิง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 
มึงจะยิงกูทำผ้ามึงไงเนี่ย
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้หน้ายิงไม่ได้หน้า
กูไม่ยิงเพื่อน
มันลอยไปแล้วมันลอยไปแล้วมันลอยมาแล้ว
อ๋อตายแล้ว ตายแล้วเหรอเอ้า
เอ้า
ไม่ไม่มันอ้าว
อยู่ไหนโอ้ย
มันมาได้
เออ
เออ
ยิงมันยิงมัน
ตายยากจริงด้วยเว้ย
มันลอยไปแล้วมันลอยกลับบ้านมาแล้วมันลอยกลับบ้าน
ยิงมันยิงมัน
โอ้ยบอยเพื่อนไหวไหมกูดูทรงมึงไม่ไหวว่ะ
อยู่
มันจะใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วมันจะใกล้ตายแล้ว
ขวา
ยิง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  โอ้ย
มัน อืม
โอ้ทุกคนคือแบบตอนนี้แหลกมากทุกคนเอ้ย
ไปไกลเกิน เฮ้ย
เฮ้ยปลาพยูน
เฮ้ย
มาไม่บอกไม่กล่าวนะมึงเนี่ย
โอ้มันต้องบอกทีมแชมป์มาก่อนด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้ว
ยิงมันดีใกล้ตายรู้ว่าใกล้ตายก็ยิงมันดิเพื่อน เออ
เออ
เออเรียบร้อยไปกับฟังเอ้าแล้วมันบอกจะตอนเช้า
ตายเออ
เอ้า
โอ้
เอาช่างมันเถอะ แล้วแล้วเราจะกลับยังไงในเมื่อในเมื่อเราไม่มีอะ
ไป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 
เฮ้ย
เอาเป็นว่าเราจะกลับยังไงเนี่ยเรา
โอ้โหแดดแม่งโคตรแสบตา
เราไม่มีคันโยกอะ หรือว่าศพมันฮะ
ดิม ดิมเจออีกตัวหนึ่งดิมเจออีกตัวหนึ่ง
เอ้ย
นั่นมันไม้ใจเย็น
อ๋อเหรอ
ไอ้ดีม
กลับมากลับมาฮะ
กูมีนี่แล้ววะ
ไหน มีคันโยกเหรอไหน
นี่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 
อะไรล่ะ
ลองมาดูไหมที่ขุดมีที่ขุดอยู่
ไหนอะ แล้วที่ขุดมันดียังไง
น่าจะขุดประตูได้
เอาเหรอเออลองก็ได้การไป
เออมาลองดูลองดูลองดู
เร็วๆทุกคนรีบกลับรีบกลับกูก็งงนะว่ามึงจะเล่นมุกอะไรเพื่อน
ลอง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 ด้วยระเบิดก่อนไหม
ไหนอะทางกลับอยู่ไหนเอ้าทางกลับอะ
ต้องขึ้นมาข้างบนว่าขึ้นมา
ฝั่งนู้น
โอ้ยมึงจะยิงหาผ้ามึงเหรอเนี่ยเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว
ข้างบน
เลย
เจอทางกลับแล้วเว้ยไม่รู้กูชิงกลับแล้ว
ไหนเอ้า
เออ
ไม่รู้แหละมันจะมีกี่ตัวกี่ตัวไม่รู้อะในเมื่อไอการมันมี pickaxe กูกลับแล้วกูไม่สนมันจะเช้าหรือมันจะมืดเร็วๆมึงรีบมารีบมาเลยมึงรีบมาเร็วๆ
เอ้า
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวอ๋อทางนั้น
เอางี้ใครยิงอีกทีพองตาย
โอ้ย
เฮ้ยเก็บของคืนเขาก่อนเก็บของคืนเขาก่อน
อุ้ย
ไหนการการเปิดไปดิ pickaxe อะ pickaxe อะเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
ไอ้การเก็บชุดเกราะเขาก่อนดิ
เอ่ม
ไม่ชุดเกราะเขา
เออช่างมันแล้วช่างมันแล้วตอนเนี้ยเร็วๆขอขอให้แบบด่วนๆที่สุดเร็วๆ ขุดได้ไหม ไหนๆมึงเอา pickaxe มานี่เอา pickaxe มานี่
อ่า
เอา pickaxe มาเอา pickaxe มา โยนมาเข้าใจคำว่าโยนมาไหม
เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยตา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 ย
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
แค่นั้นแหละมันจะขุดยากเย็นอะไรวะแค่เนี้ย
เออ
โอเค
เอาละ เมื่อกี้ไปขุดไม่ได้วะ
โอ้
เออเออ
โอเค
เออ
ไปละ
แล้วไปไง
วู้ฮู้ เอ้ยถึงสักที
เออ
ไอ้ไอ้นี่มั่นใจป่ะเนี่ยว่าเป็นโลกเราหรือโลกอะไรเนี่ย
ไม่เอ้ยแต่มันก็ที่เดิมนี่
เอ้ยใช่ทุกคน โอ้ยทุกคนโอเคครับผมก็คลิปนี้เป็นคลิปที่แปลกพอสมควรนะครับผมก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเราสี่คนด้วยนะครับผมน้องไมค์พี่บอยแล้วก็น้องการนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมเย้บ๊ายบาย
อ๋อ
ไม่แค่
ครับ
เย้
บายแจ้